สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันครับผม ปัญหาที่ผมเจอก็คือ เบาะมันขาดครับ เบาะมอเตอร์ไซค์ขาดตรงแนวตะเข็บอะครับ แนวเย็บ ก็เดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันครับผม ก่อนอื่นแล้วเดี๋ยวเราต้องมาถอดเบาะก่อนนะครับ เอากุญแจไข แล้วดูหาว่ามันจะถอดตรงไหนได้ ก็เจออยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านหน้า มันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวครับผม ก็หาประแจครับเบอร์10ครับผมมา ขันออก ขันออกมาแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไป เราก็จะมาดูครับว่าเราจะเอาหนังเบาะออกยังไงครับ มันจะมีแม็กเย็บตามขอบครับผม ตามขอบพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาไล่ งัดเอาแม็กออกให้หมดครับ ก็หาเหล็กแหลมๆครับ ไข งัดออกมาครับ บางจุดอาจจะงัดยากครับ ต้องระวังครับ อาจจะ งัดและโดนมือได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะงัดแบบนี้ ให้หมดเลยครับผม ลูกแม็กที่มันยึดอยู่ เบาะอันนี้ยังไม่เคยซ่อมครับ มันเป็นเบาะ ที่มาจากโรงงานมาจากป้ายแดงครับผม ก็เราก็ไล่งัดแม็กออกให้หมด ค่อนข้างจะ แม็กไว้ถี่เหมือนกันนะครับ รถจากศูนย์โรงงาน ก็ไล่งัดออกมาให้มัน เพเยอขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยคีมครับ หาคีมดึงแม็กอีกทีฮะ เมื่อเราเลาะแม็กออกหมดแล้ว เราก็จะได้ผ้าหนังเก่าออกมาครับ ส่วนเบาะก็จะมีพลาสติกหุ้มอยู่ ผ้านี้ก็เดี๋ยวเราก็กลับไปใช้งานได้ครับ โดยการเอากลับไปเย็บ เพราะว่ามันขาดตรงแนวได้เย็บเฉยๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นอันใหม่ครับผม ที่ผมสั่งซื้อมาครับ ราคาก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทครับผม ก็ซื้อในพวกแอปช้อปปิ้งทั้งหลายครับ เราก็เอามาลองทาบกับเบาะก่อนครับว่า หาระยะมันว่าเราจะยึดตรงไหนก่อนดี จัดระเบียบให้มันเข้าที่เข้าทางครับ มองทั้งด้านหน้าและด้านหลังมันครับ แบ่งให้มันเท่าๆกัน อุปกรณ์หลักที่จะต้องใช้จริงๆนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม ปืนยิงแม็กครับผม อันนี้ผมก็ซื้อมาในราคา100กว่าบาทเหมือนกันครับ ในแอปช้อปปิ้งครับ ก็ลองไปเช็คราคากันดูครับว่ามันกี่บาท แล้วก็มีลูกแม็กมาแถมให้มาส่วนหนึ่งครับ ซึ่งเราใช้ไม่เยอะครับผม แม็ก2แถวก็น่าจะพอครับ ก็ดีตรงนี้ครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อลูกแม็กมาเพิ่มครับ ก็ซื้อ ลูกปืนยิงแม็กมามีแถมมาให้ก็จบทีเดียวครับ100กว่าบาท ก็จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าถ้าเอาไปให้ร้านหรือร้านทำเบาะมันจะกี่บาทครับ ก็ผมคิดว่า ลองทำเองด้วยดีกว่าครับ อย่างน้อยๆเราซื้อเบาะผ้าเบาะมาหุ้มก็100กว่าบาท แล้วก็แม็กก็100กว่าบาท ไม่ถึง300แต่เราจะได้ปืนยิงแม็กมาครับ เราก็จะเก็บปืนไว้ยิง หรือไว้ทำงานอะไรก็ได้ในครั้งต่อไปครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มยิงครับผม โดยเราจะยึด ตรงส่วนหน้าก่อนครับผม ก็หามุมหาจุดยึด จุดเดิมของมันนะครับผม แล้วก็กดลงไป ยิงยึดประมาณสัก 2-3 ตัวก่อนครับ ส่วนไหนที่มันยิงแล้วมันไม่จมก็งัดออกมาแล้วก็ยิงใหม่ ยิงซ้ำไปที่เดิม ก็ผมเลือกจะยิงด้านหน้า แล้วเดี๋ยวจะไปยิงตรงด้านท้ายเบาะครับผม สลับตรงข้ามกันครับ บางจุดพลาสติกมันแข็งครับ มันยิงไม่ค่อยเข้า เราต้องกดให้แน่นเลยครับ ทำด้านหน้าเสร็จแล้วเรามาทำด้านท้ายครับ ก็เราก็มาจัดชายให้มันเท่าๆกันครับ ดึงไม่ต้องตึงมากครับ เอาพอประมาณครับผม แล้วก็ยิงยึดไว้ 2-3 ตัวก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ยิงถี่ๆภายหลังครับ ส่วนแม็กถ้ามันไม่มีแรงนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ มันไปปรับที่หัวได้นะครับ หัวที่แม็กมันจะมีหมุน ให้เราหมุนขันเข้าไปให้แน่นๆ สปริงมันก็จะแข็งขึ้น การยิงมันก็จะแรงขึ้นครับ เราก็มาเริ่มเก็บด้านข้างกันต่อครับ เมื่อกี้ด้านหน้าด้านหลังแล้ว อันนี้มาด้านข้างตรงกลางครับ ก็แบ่งระยะมันเท่ากันครับ เก็บชายให้เรียบร้อย แล้วก็ยิงลังไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรายิงตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปยิงฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมายิง เก็บชายให้หมดครับผม โดยเว้นระยะห่างพอประมาณครับ ไม่ต้องถึงกระถี่มากครับ ก็เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็เอากลับมาติดตั้งแบบเดิมครับ จุดเดิมแล้วก็น็อตยึดของมันครับ ขันให้แน่น ขันแน่นเสร็จแล้วก็มาลองเปิดปิดดูก่อนครับ ว่ามันปิดได้เหมือนเดิมหรือเปล่า โอเค ถ้ามันได้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เราก็เสร็จสิ้นกับการแก้ปัญหาเบาะขาดครับ โดยการซื้อหนังหุ้มเบาะมาหุ้มใหม่ เราก็จะได้เบาะใหม่มาแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็ทำด้วยตัวเองก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ไว้ ดูกันใหม่ครับว่า คลิปหน้าจะเจอปัญหาอะไร เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันต่อครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ